ทักหลังข้าวเหนียวร้อนสด
นี่ครับ
แซ่บ
เมนูของนายออนทัวร์ครับวันนี้ไข่หำครับ
เอาแม่เอาแม่มอน
อันเดียวนี่ก็
ชิมดีไหม
เท่าไหร่นี่จักบาทคือนี่
ตัวเดียวอันเดียวครับ ตัวนี้ร้อยหนึ่งครับผม ตัวนี้ร้อยหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะดู
มึงสิเฮ็ดสู่กินบ่มื้อนี้อย่าว่าเด้อไปกินผู้เดียว
โอ้ยกินอยู่หันครับผู้เดียวครับไม่ไปกินน้ำเลยครับนี่ <laughs>
<laughs> ต้องเฮ็ดให้
อืม
คุณน้องเขาชิมนำ
อืม
มอน
มันกินบ่เป็นดอกเพิ่นเพิ่นบ่อยากแนวแสบลิ้น
เอ้า เพิ่น no return เด้มอน
แล้วแต่
no return นะครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นอกหักมาเพิ่นเลยมาเที่ยวเล่นกับนายออนทัวร์ลูกอีสานไอ้บ่าวพันธุ์พื้นเมือง
อืม
ตอนความหมายอะ
เดี๋ยวถามลุยอิดลุยลุยอิดเฮ็ดหยังนี่ สิเฮ็ดหยังนี่
ทันไว้ซิม
เอา
บ่สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยังเมนูนี่
สิอยู่อยู่
จุหรือสิก้อยหรือสิหยัง
หรือหันโลดเฮ็ดได้เบิดล่ะมัน
อยู่เว้ย
โอ้จุก็ได้
หั่นแล้ว
เอออยู่เลย
ก้อยก็ได้เออหั่นหั่นส่ำนี้ล่ะเออสิก้อยก็ได้เออแม่นๆเอาส่ำนี้ล่ะลุยอิด
อยู่เขา เขาสิ อยู่อยู่
แต่ว่าถ้าถ้าเราสังเกตเบิ่งสินี่มันจะเป็นงัวมีอายุจักหน่อยครับผมบอกเลยว่ามันเป็นงัวมีอายุนิดนึงแต่ว่าผมบอกเลยว่า
เออ อืม
เฮ็ดเป็นเนื้อแดดเดียวนี่เฮ้ยบ่ต้องห่วง
มันบ่เป็นตาเฮ็ดดอกครับเพราะเนื้อมันแพง
แพงครับสามร้อยลองมือนะครับ
อืม
เนื้อแดงนี่เป็นเป็นแต่
อย่าไปเฮ็ดเลือดกู
บ่เฮ็ดซื่อ เลือดมึงไงเลือดงัวตัวนั้น
อ่ะชนแก้วก่อนครับนี่ครับมื้อนี้คือต้อนรับ คนมาจากเมืองกรุงเนาะชนแก้วกันชนแก้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีไหมชนแก้วครับผมโอเคครับ
นี่ครับ
yes yes
ยังอยู่ด้วยกันนะครับ
เนี่ยที่วนหมู่แล้วเป็นไง หยาบบ่มันเนื้องัวใหญ่บ่
กลัวแล้ว ขาขาเขียวบ่มึงบัดนี้
มันมันเนื้องัวใหญ่เป็นเนื้องัวน้อย
ไม่ว่าอยู่บ่
อืม
นุ่มๆบ่
นุ่ม
ได้
มือหยาบ
อืม
การ
อืม
เดี๋ยวขออยากก่อนยังตาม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 
อืม
เมื่อ
เราต้องจุก่อน
เปิดอีไรดอกกินก้อนหมูครับ อีไรดอกแล้วครับกินก้อนหมูแล้ว
มัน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 ไม่เป็นสีสิฉัน
โอ้เนื้องัว สุดยอดเลย ขอบนุ่มๆ
เดี๋ยวผมจะเอาพิสดารกลัวกลัวหมูนะครับ
แต่แต่อัน เลือดตับติดเนื้อแบบนี้ครับเศร้าอยู่ครับขออยากถอดเสื้อด้วยครับเพราะว่าเสื้อเอาฝังน้องเขาแล้ว
เอาขี้แห่ฟ้าพร้อมครับ
ผมลำแก้มไว้เลยนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
อีไรดอกครับ
อืม เยี่ยมมาก นี่นะครับ
โอ้แซ่บดีป่ะ
อืมแก้วขี้เพี้ย ขี่ล้วนๆเลย เนี่ยนายทั่วบอกเนื้อเออไปเอา
แต่ว่า
โอ้คันเทนาครับ
ทำแถวหน้า
ผมมาคันเทนาครับ
โอ้
เป็นไงเผ็ดปะ
เผ็ด
เอียง
เผ็ด
ผู้เจ้าของปรุงเพจเองวะ โอ้อิ่มนะ
แหน่ เมนูมึงอยู่ไหนหมอน
อืม
โอ้พี่ครับ
อืม
กระถาความแล้วเพื่อนเดี๋ยวลองมึงอยู่
ดูข้าวไหม วันนี้วะ
สุดยอด
เห็นลองมึงแล้วมึง
เอาเทียด
ใครทำครับเดี๋ยวลองมึง
แล้วผมได้ตัวเดียวอันเดียวพอครับนี่
แหม ธรรมดามีสองแต่ว่าเพิ่นแยกขาย
บอกว่า ไข่ไข่มันนี่มีสองครับ แต่ว่าอันอันอันเดียวนี่มันมีอันเดียวเลยครับ อันเดียวคืออันเดียวครับ แล้วแต่ที่คิดไปครับ
ตัวที่มีหาหาซื้อเลยครับหายาก
โอ้หายากครับไปอยู่น้ำพอทึงครับ
สุดยอด
พอทึงปันไหนครับ แล้วเราอิด
ฮะ
นี่
บอกว่าฉันเรียกต้องไอ้
สุดยอดเนื้อ
เฮ็ดให้เนื้อเฮ็ดเนื้อจูให้
เออโอเคโอเค
แต่ว่า เหนียวมันก็แหลกอยู่
อืม
โอ้ยเนื้อจูไหมเนื้อลวกลวก
เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวจะให้ แฟนคลับชิมน้ำครับ
เดี๋ยวครับผม
ดูก่อนดูก่อน
คุณหนูครับเอาแน่ครับ
เดี๋ยวผมกินตับครับ เดี๋ยวผมกินตับลุยด
เพิ่นซื้อหนูครับว่ามันเป็นลูก
ตับมาตับ
ลุยตับ
คุณหนูเด้ซื้อเพิ่นที่ไกลเคียงกับคุณหนูแต่ว่าความหมาย
ตับ เพราะว่าเป็น รุ่นพี่ผมอีกต่างหากนะครับ ผมต้องห้องคุณหนู
แมน
อืม
อาซิลให้เบิ้งนะครับซิลให้เบิ้งนะ จุ
กินดิบบ่ได้
กินไม่ได้ไม่ต้องกินหรอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอูอูอูมอน
เดี๋ยวผมร่วนให้ครับเดี๋ยวผมร่วนให้
กินดิบว่ะกิน
เดี๋ยวผมร่วนให้ เออมึงอย่าตูดมากคักหลายเอาไว้นี่ก็ได้ดอก
อ่ะทุกแก้วครับ
อืม
ได้เยอะ
ขอบคุณครับที่ว่าเยี่ยมยามกันเด้อ
ครับผมครับ
สุดยอดมาก
สุขดีแต่มันเสมอมันคือเก่าเด้อครับเด้อ
เย็ด มาก่อน
เย็นเริ่มเริ่มแล้ว
ต้องแบบนี้
อืม นะครับ
สุดยอดมากเลย โอ้
กดไหลย้อนครับ
<laughs> นี่ครับ
อ่าเนื้อไหม
เนื้อมันสีกำเลยว่ะเป็นอย่างคือสี
อีนี่
เนื้อโอ้ย
กำ
เย็ด
กรอบฮะ
ผู้จัดการไหม
ไป
สิบ่ไงตับไหมตับไหม
ซิมยังครับ
เฮ้ยเออเอาละเอา
แต่แล้วโอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละไม่ต้องอันนี้
ตับแมนลิโชว์เลยโชว์เลย
เอาเลยอิด
คิดถึงแล้วเหรอวะเนี่ย
เนี่ย
แต่แก้วว่าดีแซ่บอีหลีเป๊ะ
ผู้อินปรุงในการอยู่
เออ
มันขี้ขลาดไปซื้อยำเฮ็ดให้กิน
แน่นอนแน่นอน
เชื่อในนั่นสิ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันหลายเดือดเท่ากันหน่อยวะไม่สุกเล็กอยู่
เออบ่ยากเอาเลือดอยู่ข้างโต๊ะเลย เอา นี่คุณดูสิอิด
โอ้คน
บ่นี่ครับให้ลุยกินเบิ่งครับตับดิบๆครับ อืมเป็นยังไงอิด
ดูหน้า
เป็นไง
สุดยอดฟิน
เป็นไงอิด แม่งหมูบอกเลยบัดนี้อิ่มคักบัดนี้ เป็นไงบัดนี้ เรียบร้อย
แซ่บ แซ่บมากเลย
อืมแซ่บมาก
แซ่บมากเลย
อืม
โอ้โห
เดินเที่ยวว่า
เป็นไง ไม่เอาอีกนะ
ยังเอาอีกยัง
เอาอีกตอนตัว
โอ้ยไปดูตับหวานพอดีละ
อ่ะทาทาทาเดี๋ยวสิโชคเรียกโยถามว่า
อ๋อเดี๋ยว <coughs> เอาอีกเรื่องนะ
แล้วโอ้ตับเลยนะหวาน
เออกินตับนี่ละ กินตับเล็กน้อยเบิ่งกันนะ
ล้างมือก่อน
เฮ้ย
ว่าไล่เห็นแล้ว
อะไรวะ
เออเดี๋ยวหั่นนี่แหละหั่นก็ได้พอบ่แต่ทำนี่กินบ่เบิดดอกหั่นหลายเท่านั้น
บออันสิลวกเพิ่นพร้อม
ว่าจะลวกแหละ
ไม่ไม่ไม่
นี่ให้ลวกเพิ่นพร้อม
พอแล้ว
เสียโหลดลวกบ่เบิดดอก
อืมให้เอาเอง อืม ตับหวานครับ อืมสุดยอด
แต่หวานดี
อืม
เยอะเลย
หวานอยู่แล้วจนถือเซินอยู่เห็นบ่เมื่อกี้นี่ถือเซินเลยอยู่ร้านเราเมื่อกี้
ใส่เลย นี่เพียงได้มัน ใส่เลยเงียบบ่บัดนี้เงียบกิ๊บ
หอม
นี่ครับ การที่ลวกเนื้อเราบ่ต้องเลือกลวกมันสุกครับนี่ซ้ำนี้พอแล้วกินได้ไหมนี่นี่
กินกินได้
อืมกินได้เนาะ นี่ครับ เราตามต้องตามใจ แฟนคลับนะครับ
แต่น้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มเด็ดๆเป๊ะเลย
ใส่เลย
คนไปเรื่อยคน
คนยัง เอาโห่คนเนี่ยนะ
เอาให้สุกคนไป
เอามันก็สุกเลยอีก
กินได้ไหม
กินได้กินได้
กินได้ไหมนี่
สุกแล้วค่ะ
มันสุกแล้วนี่
อ่าสุกแล้วสุกแล้ว
เอ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีเลือดพิเศษออกมาเลย
แหม่อยากดูกิน เกือบ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ เราจะผ่อนไฟได้ยังไงครับ
เนื้อสีแดงด้วย
แตกใส่ตาครับ
ไม่เป็นเลย
ไม่เอาครับ
เนื้อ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  เนื้อสีแดง
อ่ะ
แต่โอ้ย
แตก
หืม
หัวขึ้น
โอ้ยมันจะแตก
แยกดิ แล้วทำอะไร
นี่นะครับเมนูเด็ดอู้แต่ตือเหลือมันเป็นตอนตัวนี้มาได้แท้
นะครับ มันต้องคั่นอันก่อน
เฮ็ดจังได
ไอ้ตะไคร้มันขัด
ต้องคั่น
เราเลย
เอาขี้เพียเอาขี้เพียลงบ่เป็นหยังเดี๋ยวจัด
โอ้ยมันเออหอนหอน
นะครับ
<laughs> อันนี้คืออูเหรอครับเขาเอิ้นอู
มาซิมครับ
อูจากเตา
เอา
ในอยู่เอาลงรถปั่นลงเลยเดี๋ยวสิจัดหาวิธีเอง นี่ครับเมนูผมต้องการครับซกเล็กหรือว่าก้อยเด้อ ก้อยครับ
คนเดียวกินให้หมดแล้วคนเดียว
ใช่เมื่อนั้นกินไว้ขมคัก นี่ครับ
หั่นเนี่ยอู้หั่นนี่คือจัง ลิ่นเลย
อันเดียวของงัวนะครับนะ
นะครับ
สิบแปดบวกนะครับ อืมอันนี้คือ อันทะ
หรืออันทะ
อืม
ถ้าเขาบ่
ฮะ
ภาษากลางว่าเลย
เป็นไง
ยัง
อันทะ
อืมอันทะ
วันละ
เดี๋ยวผมจะลองชิมเมืองนะครับว่าเป็นยังไง
เอารีบๆเลยตอนนี้เอารีบเลยตอนนี้เอาสดๆเบิ่งครับ
ติดตามกันนานทัวร์นะครับ ก็แล้วแต่ครับใครกินดิบก็กินไปครับ
เนี่ย
อันนี้น้ำทั่วผมกินดิบนะ อันนี้น้ำทั่วสีดาดเอานะครับน้ำทั่วสีดาดเอ่อในกระทะนะครับ อืม
รสเกลือหน่อยบ่พริกไทยหน่อยบ่
ใน เซ เอฟ ซี <laughs> ลองชิมเมืองนะครับ อ่าสีดาดเมืองนะครับ
พี่ครับมื้อนี้ตอนเราถึงที่ว่าให้กลับง่ายเพราะว่ามื้อนี้กลับหนีปลากันแล้วอ่ะทุกแก้วครับ
การที่เกิดรถเนี้ยมันดังอยู่เนาะ
แก้วครับผม
อากินไอ้
ทรมานมาก
คือคือเป็นยังเส้นท้องมันเป็น
ครับผม
จะเป็นท้อง
มีแต่ภาพครับให้ไม่เยียนเดี๋ยวสิ
อืม
อันนี้ช่วงเรียนลูกอีสานเสร็จเรียบร้อยเด้อนี่
ครับ
เพราะว่าผมอูเพียใส่แล้วแล้วก็เลือด
ว่าเป็นยังครับกินกินก้อนเลยครับเพราะว่า
ทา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 เมนูนั่นทั่วก่อนเมนูนั่นทั่ว
เฮ้ยลูก อันท่าได้ไหมไปกินน้ำเด้อ
ย่างไข่หำครับ
อืม
ลองเบิ้งเมนู
คนหนึ่งไม่เราเดี๋ยวสิอยาก
ฮะ
สุกหลายบ่ได้ในหวาน
เออคนนี่เดี๋ยวสิ
ก็แล้วแต่ครับสิกินผู้เดียวไป
โอ้ยอยากกินน้ำมันเป็นยังไง
<laughs>
ไม่เห็นเดียว ก็แล้วแต่นี่หยาบไม่หยาบก็แล้วแต่เนาะ
มันจะเป็นยังไงเนาะ
มันบ่หยาบ
เดี๋ยวซดกันเมื่อกี้นี่ยกจะคนยัง มันเห็นอยู่ขอไหมนะขอไหมรอบไหม
ยกแล้ว
อืมขออีกรอบนึงครับ
ต้องมีร้ายหรอกเดี๋ยวสิ
นี่อุ้ยเบิดแก้วครับนี่เป็นไหนของแท้เป็นไหนครับไหนของครัว
กลับบ้านแล้ว อืม
อ่า
เกี่ยว
ใส่ใส่รสดีใส่ยังบอคือเอาเขา
บ่ใส่
เพราะว่าเขาเพราะว่าเขามีน้ำจิ้มเพียอยู่ครับนี่ครับ
แวน
บ่ใส่แม่งนาย
ผมบ่ใส่ครับ
เดี๋ยวดูอีสานนี่พิสูจน์ให้เบิ่ง
นาย
ยัง
ว่าแก้วเบาหวานบ่
ใส่หัวค่ะ
เอานี่ไหม ลูกอันทะ แต่ว่าอันนี้ถือไว้ปิ้งมื้ออื่น ถ้ามันแซ่บพอยังพอยังล้วนอีก อืม
เดี๋ยวผมชิมโชคเล็กก่อน
อืมเอาเลย
แซลมอนอ่ะโอเคปานไหนผมว่าน่ะรสชาติเป็นไงอยู่ สไตล์โชคเล็กนี่ต้องสดเลือดครับ
เปิดยัง
นะครับผมเห็นนี่จัดจ้านครับโอเคครับขอชิมให้ดูครับ
คนมา
อืม
หัว
อืมเห็น
สุดยอด
อืมโอ้ย
เป็นตาแตก
กินบ่ทันได้กินนี่อีกเอื้อมละ
กลับมาครับผม ไปเห็นนี่ย่างนะครับเพราะว่าเลือดมันอาบปาก
อืม
สุดยอดก็คือหอนมันคือบักแตง สุดยอดเลยเมนูนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุย
เนี่ยกูอยาก กูอยากกินก้อยกินลาบอยากให้ครบสูตรต้องมีผักหลาย
มาครับ ผักบ่มีครับมื้อนี้ขอโทษมันเดินครับตีสามนะครับตอนนี้
คน
เดี๋ยวรอเบิ่งกันย่างไข่หำแน่นทั่วครับ
ไว้มึงไม่อยากให้ทำกูไงบ้า
<laughs> โอเคครับลองมา ครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม แต่ว่าสายเพชรบ่ถึงกินบ่ได้ครับแต่ว่าสิให้ แฟนคลับคนที่เบิ่ง
กินไม่ได้เขากินบ่เป็นหรอก
หัว
เฮ้ยบ่ได้ ไปมาร่วมกันแล้ว
เขากินบ่เป็น
อื
เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
มเพิ่น
โอ้ย
เพิ่นกินบ่เป็นก็อย่าให้เพิ่นกินเท่านั้น
เขากินบ่เป็น
สิกินบ่กินเลยนี่
ก็กินครับ
โอเค
เขากินบ่
เอาไอ้
อืม
เป็นหรอก
ไอ้ซิมซิม มึงควรบอกหูหมด
เว้ย
มึงได้พริกโอ้โหเออตามพักตามพัก
อืม
เอามีคนแทนตัวแทนซิมให้เบิ่งครับ ตาเพียขมดีดี
อืม
ตาม
อืม
สุดยอดมากอกน้
เราลองซืนเลยสุดยอดเออตรงนี้พวกใบประกอบน้ำพวกน้ำส้มมันที่เข้ากัน
ปาด
ตา
กับ
ก็
อืมอืม
มาชิมนะ
อร่อย
แล้ว พี่อันทะมาแล้ว
โอ้ย อันนี้อันนี้เป็นล้วนเนื้อนะครับอันนี้เป็น
แม่น
เฮ็ดไง
มันอันอยากโรย
อันนี้
ครับ
เนื้อนั่นเร็ว
อุ้ยอยากได้ข้าวเหนียวห่อนไหม
มัน
มันดึกแล้วครับ
เขา
รู้ว่ากันรู้ว่ากันครับโอเคครับผม เป็นลงเมนูนี่ครับ